บิ๊กสระแก้วครับ
ไงฮะ
เขาหาว่ารถรุ่นเนี้ยกระจอกเขาหาว่ารถรุ่นเนี้ยแต่งไม่หล่อแต่งไม่สวย
เออ เออ
แต่งไม่ขึ้น
เออ
ไม่เหมือนอีซูหรือโตโยต้า
เออ
นะมีแต่คนจนๆเท่านั้นแหละครับคนที่ไม่มีทางเลือกเท่านั้นแหละที่ซื้อรถรุ่นนี้ขี่
มึงกอดใครมาเนี่ย
<laughs> เขาบอกผมว่าอย่างเงี้ย
เขาที่ใคร
นะเพื่อน
เขาคือใคร เหรอ
ผมบอกมา
แล้วเขาผ่อนให้มึงเปล่า
ฮะ
เขาผ่อนให้มึงเปล่า
ผ่อนเองนะครับทำงาน <laughs> ผ่อนเอง
ผ่อนเองก็ไม่ต้องสนเอาที่ชอบ
อ๋ อเอาที่เราชอบ
เอาพามาดูคันนี้ก่อนเลยใครบอกไม่หล่อ
อ่ะ เพื่อนผมบอกว่าแต่งไม่หล่อแต่งไม่ขึ้น
คุณดู ผมว่ามันก็หล่อนะ
ก็หล่อไหมพี่
ดูล้อ
เพื่อนผมบอกว่าอย่าไปซื้อรถรุ่นนี้มัน คนจนคนไม่มีตังค์ขี่กัน
นี่ ใส่ให้ใหม่เลยแม็กใหม่ยางใหม่หยอดแดง
อ๋อล้อที37ยางยีราฟ
ยางใหญ่เลยเอาเปิดเอาเข้าไป
นะเพราะฉะนั้นอย่าไปสนคำพูดของคนหรือของเพื่อน ถ้าเงินเราผ่อนเองเราเอาที่ผ่อนไหว เราเอาที่ผ่อนแล้วเราสบายใจ
เอาเข้าไปดิเอาเข้าไปถ่าย ห่วย นะยังสวย
อย่างสวยเกียร์6 สปีด
ประหยัดน้ำมันด้วย
สาวก็ไม่มองเขาบอกว่าสาวไม่มองเลยรุ่นนี้พี่
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
สาวจะขึ้นดีที่สุดเท่านั้น
<laughs>
<laughs>
เอาตอนนี้เอามีหลังคาก่อน
อ่ะ
เพราะเดี๋ยวหน้าฝนแล้วมันจะไม่ไหว
อ๋อ
นะ
เอาสวยงามตัวนี้ต้องผ่อนเดือนละ 5,000 คันอีซูนี่บ่ได้นะครับปี18 19อีซูผ่อนเท่าไหร่
8,000 หรือเปล่า
<laughs> ต้องมี 8,000 ถึง 9,000
แพงกว่าอีก 2-3 พันน่ะ แต่ว่ามีรถขับเหมือนกัน นะ ดูดอกยางใหม่ๆเลยนี่
โอ้โหยางหนานะใครว่ายังไงอย่าไปสนครับเรามีรถขับเหมือนกันไปทางไกลได้เหมือนกัน นะไปถึงจุดหมายได้เหมือนกัน
รถมัน200,000 กว่าบาท
200,000 กว่า
เอาไหมอ่ะ
<laughs> โอ้โหราคาอีโก้คาเลยนะเนี่ย
200,000 กว่า
<laughs>
รถใหม่600,000นู่น
รถใหม่600,000วันนี้เหลือ 200,000 กว่า นะผ่อนเดือนละ 5,000 ตลอดสัญญา
เอาเปิดห้องเครื่องหน่อยดิ200,000 กว่ารถชนเปล่า
ว่าน่าจะชนนะ ขายถูกเกิน
ไม่ใช่นะรถอันนี้เป็นรถพระ
<laughs> เหรออ๋อไม่ใช่ชนรถพระ
รถพระ
พระยังไงพี่
ไม่ถามต่อพระอะไร
พระอะไรครับ
พระนครศรีอยุธยานี่
โอ้ นึกว่าพระ
เป็นรถพระ เอามึงเมื่อไหร่มึงจะสักทีเนี่ย
<laughs> นึกว่าพระมหาสมปอง เอาหูไหนหลายหู
รถพระนครศรีอยุธยานะฮะคันนี้
<laughs> ไม่ใช่พระมหาสมปองหรือพระอาจารย์แพรรี่นะ
เอามาดูนี่ นะเดิมนะไม่มีชนนะไม่มีแกะ เดิมเลย
สวยมาก ไม่ซื้อตอนนี้จะซื้อตอนไหน
แต่เขาก็บอกก็ใช่สิรถเต็นท์มึงนี่ก็ต้องสวยอยู่แล้ว
นะ
ฮะ
<laughs> เอาก็เรารีวิวรถเต็นท์เราจะไปบอกรถเต็นท์อื่นสวยกว่าเรามันก็ยังไงดู
รถไม่สวยก็ต้องบอกสวยใช่ป่ะ
<laughs>
รถสวยก็บอกสวยไม่สวยก็บอกว่าสวย ไม่งั้นจะขายได้ยังไงล่ะ แหมก็ว่าไปอันนี้ห้องเครื่องเดิมเลย
<laughs>
เดิมทั้งคันนะน็อตก็เดิม
อ่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปตัว E
ตัวท็อปหน่อย
ส่วนตัวนั้นจะเป็นตัวธรรมดาเป็นตัว S
ตัวธรรมดากับกระจกกับหูเปิดที่เปิดมันจะเป็นสีดำ
อ่ะ ใช่
อันนี้เนี่ยกระจังก็เป็นกระจังธรรมดาอันนี้เป็นกระจังเงาแล้ว
ใช่ ใช่แล้วก็ฝาครอบเครื่องตัวนี้จะฝาครอบเครื่องใหญ่ตัวนั้นจะไม่มีฝาครอบเครื่องหรือฝาครอบเครื่องเล็ก
หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือฝาครอบเครื่องหาย มีแค่นั้นแหละนี่กระจกข้างเงา
<laughs> เออ เออ
นะ มือเปิดเงานี่ เปิดกันหน่อย
แต่คันนี้เวลารถใหม่ป้ายแดงทำไมมันแพงสีนี้งง
มันเป็นสีเปิดตัว
อ๋อ
เหมือนเป็นสี signature อะ
เวลารถใหม่ป้ายแดงสีทองก็แปลกว่าสีแพง
ดูเบาะ ก็อย่างเช่นมาด้าใช่ป่ะมาด้า2ก็ต้องสีแดง
อ่า
อย่างตัวนี้ก็ต้องสีส้มเป็นสีของนาวาร่าเขา
อ่า แต่พอเป็นมือสองทำไมมันขายไม่แพงอ่ะ
เท่าไหร่
339รถปี20
339เอง เหลือ319ลดไป20,000
เหลือผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเหมือนกัน นะคันนี้ปี18คันนี้ปี20ฟรีดาว นะฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนเลือกเอาเลยเอาคันไหน
ใครชอบสี แคตตาล็อกสีเบอร์ชัวร์นี่เลย
อ่ะ คันนี้เลย
สีเบอร์ชัวร์
โอ้โหสีทอง
แบบว่าแต่งที่เคยได้ยินไหมว่าแต่งตามแคตตาล็อก
เคย
นั่นแหละ แบบเดียวกันเลยสีคุณได้แล้วที่เหลือคุณจะใส่แม็กใส่อะไรก็แล้วแต่คุณ
<laughs> อ๋อ สีพิเศษคือสีทองของมันนะครับ
ใช่
บางคนบอกว่ามันจะขายไม่ดีไม่ใช่นะสีทองเป็นตัวขายดีที่สุดนะสำหรับนอวาร่า นะแล้วก็นอวาร่ารุ่นเก่าๆเทอร์โบมันจะชอบพังเวลาเทอร์โบปุ๊บเวลาเหยียบคันเร่งปุ๊บมันจะหอนวิ่งมองวิ่งมองวิ่งมองแต่ตัวใหม่นะไม่มีดังแล้วไม่มีหอนแล้ว
ไม่หอนแล้วอันนี้
ไม่หอนแล้ว
เห่าอย่างเดียว
<laughs> เห่าอย่างเดียว
หนักกว่าเดิมอีกอันนี้ เอาโอเคใครสนใจผ่อนรถประมาณเท่าไหร่
5,000
5,000 นาวาร่าเลยนะครับไม่ใช่กะโหลกกะลานะปี20นะนี่
ปี20
ถ้าผ่อนอีซูนี่ต้องมี 7-8 พัน
7-8 พันต้องมี
ต้องมี 8,000 นะมีแน่เอานะโอเคใครสนใจจะซื้อจะขายเชิญปิดบัญชีนึกถึงบิ๊กสระแก้วนะครับฝากด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ